อยู่ไหนนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันตามมาอีกแล้ว เฮ้ย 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 เอ้าอยู่ไหนแล้ว เสียงใครอะ ไหนวะ เฮ้ย อาจารย์
ตัดคลิปเลยแจ็คตัดคลิปเลย
เดี๋ยว ยังไม่ตัดเลย
มีอะไรเหรอ ไอ้คุณมีอะไร แจ็คเล่นด้วย แจ็คเล่นอะไรอ่ะ
แจ็ค
โอ้โหไม่ถ่ายวิดีโอเนี่ย
ไปละ
น่ากลัว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อะไรวะเฮ้ย
เหี้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
ไหนแล้ว มาแล้ว
น่ากลัว นั่นหรือเปล่าทางซ้ายมือทางซ้ายมือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
น่าจะไม่ใช่
ไอ้แจ็คอะไรอยู่ข้างหลังวะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย
ไปต่อ
ไปเข้าน้ำกันปวดฉี่
เข้าน้ำมาก่อนปวดฉี่
เฮ้ย เสียงอะไร ไหนวะ โอ้ย
ห้องน้ำไหนวะ
วันนี้โคตรแปลกเลย เดี๋ยวออกไปตรวจเอ้ย เอ้ย
ไม่เข้าเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหน ตามมา
น้องน้ำหวานป.1กลับบ้านค่ะน้องน้ำหวานป.1ค่ะ น้องโอเคทะเลค่ะ
เราทำให้ตามมาแล้ว เอาสนามหลังกัน
ป.3กลับบ้านด่วนค่ะน้องคุณป.3กลับบ้านด่วนค่ะ
เฮ้ยอะไรข้างอยู่ข้างหลังวะ ไม่มีเลย
มาสนามหลัง
เขาขอ พูดชื่อแจ็คได้ไหม
ได้ได้ได้
แจ็คเขากลัว
ไม่เป็นไร
ฉี่ราดแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ฉี่ ที่แท้ก็แค่ฉี่นี่เอง
มันน่าจะไม่เห็นแล้วแหละ เสียเฮ้ย ระวัง